อืม อืม สนุกก็ลวกมาแล้วเด้อจ้ะ
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็พาพาพี่พาน้องมาแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้อง นี่เลยสาวนุชก็ได้หนวดหมึกลวกเนาะจ้ะนี่ หนวดใหญ่ๆเลยพี่น้อง กับน้ำจิ้มแจ่วเนาะพี่ อืมใส่ปลาร้านำเด้พี่น้อง แบบนัวเลย อืมสาวนุชก็ได้ผักได้แตงนำเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวนุชก็กินข้าวมาก่อนแล้วเนาะ มันสิแสบท้องเนาะพี่น้อง <laughs> บ่เว้าหลายมาแซ่บกันเลยเนาะจ้า นี่ มาแซ่บกับสาวนุชเด้อจ้านี่สาวนุชก็บ่ได้หั่นมาเนาะพี่น้องโอ้ยเบิ่งพี่น้องพี่นัวบ่นัวคักๆเลยล่ะนี่อืมแบบนัวเลยพี่น้อง อืม อืมมะเขือเทศนั่นจ้ะอืมใหญ่คักพี่น้องบ่ได้หั่น <laughs> อืมอืมสนุกก็ลวกมาแล้วเด้อจ้ะอืมอืมอืมแบบนัวเลยพี่น้อง อืมอืมจิ้มลงไป อืม อืม สาวนุชก็เฮ็ดน้ำจิ้มแบบใส่ปลาร้านำเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแบบซีฟู้ดเนาะจ้ะ เฮ็ดแบบใส่ปลาร้ามาอย่างเดียวเนาะ เจิ้มลงไป อืม ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม สาวนุชก็กินข้าวห้องท้องมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้เอาข้าวมานำ อืม ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง อืม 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 แล้วต้นหอมนำพี่น้อง อืม มันจะบ่เหนียวแรงเนาะพี่น้อง มันจะกรอบๆเนาะ อืม อืมใส่มะเขือเทศลงไปนำ อืม อืม ป๊าดทั้งแซ่บทั้งนัวเลยพี่น้อง อืม คำใหญ่โพด อืม ใส่ผักลงไปนำเนาะพี่น้อง เสียงย่อยง่ายๆเนาะ อืม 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 หนวดใหญ่ๆกับน้ำจิ้มนัวๆเลยพี่น้อง อืม อืม เสียงกึกๆเลย อืม อืม ป๊าดพี่น้อง แซ่บบักคัก เอาละเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะจ้าที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนุชเนาะจ้าทั้งเพจและ YouTube เนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้าสาวนุชก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า